แคสเตอร์ทีวีนะครับ ผมขอโทษด้วยในเสียง ของทีวี นี้อยู่ในเซิร์ฟมินิเกม Minecraft นะครับ Skywar EP ที่1นะครับ เข้ากันเลยอ้าวมาแล้วนะครับ ผมใช้ skin ไรรู้ไหมเนี่ย ไม่ ที่ครับผมใช้ skin นี่ ผมเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> Welcome to Live Boss Skywar สวัสดีเพื่อน แล้วครับกด ต้องรอครับรอ อ้าวโอ้ยตกใจ โอ้เพื่อน ผมเห็นคู่รักกันแล้วครับเอา ไม่ มาเริ่มกันเลยครับ ด่าอะไรก็ไม่รู้ ผมตั้งชื่อได้ด่าอะไรก็ไม่รู้12 21นะครับ19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 1 0ก็10อะ10อะ10 4 3 2 1อันนี้เอาจริงครับ เอากดย่อง โอ้โหของดีมาก ของดีกระทิงแดงเลยคุณ เอาเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดสิ เอาให้ค้าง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  ผมกลัวว่ามันจะมาตุ๋ยหลังผมนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับไอ้นั่นมันจะตายแบบ สลดเอามันไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โห แล้วครับแล้วเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย อ๋อรู้แล้วผมจะทำไงดี เฮ้ยทุบสิ ทุบไม่ได้ นี่นะครับนี่แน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 ่ ใช้ทองครับ ผมเป็นคนชอบที่ชอบทองไม่ใช่ขุดทองนะครับ ต่อครับต่อ ต่อครับต่อครับ เอาหมด ก็ต่อที่ยิงต่อ นะครับ ผมไม่สบายนะครับขอโทษด้วยเสียงอาจจะเบาไปหน่อย โอ้ยไม่ถึง ขนาดนี้มันยังไม่ถึงเลย เฮ้ย Brick stone brick stone brick stone brick ถ้าผมตายก็ขอโทษด้วยที่ผมกากนะครับ แต่ตอนนี้ผมมากากได้ ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ ของดีๆเนี่ย เราอาจจะได้มันมาเป็นครอบครอง โอ้โห ว้าว อารามตายเชียวโอ้โห อีกแล้ว โอ้โห อีกแล้ว ผมไม่เหลือใครให้ใครเอาเลยนะครับเนี่ย โอ้ อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้อาจจะเป็น ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ หมดแล้วครับ ดูครับ ดูของในตัวผม โอ้โห ใส่ดิ ใส่ดิ ถ้าผมตายนี่ก็ดวงซวยนะครับ ครับอาหาร อาหาร จะขึ้นไปได้ไงเนี่ย บล็อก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  เอา บล็อก นี่ เพอร์ซี่เพอร์ซี่ เฮ้ย โอ้จะสู้ฉันเหรอ จะสู้ฉันเหรอ จะสู้ฉันเหรอเอ้ยอย่าอย่า AFK ด้วยเหรอ AFK กูไว้แล้วอ้าตายอ่ะ โอ้ นะครับ มาต่อกันเลย มาต่อกันเลย <coughs> Keeper TNT ตุ้มดิ เราเข้าไปแล้วครับ สตีฟ สตีฟวันดีวันดีวันดีสตีฟ <coughs> เอาเฮ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย เอา <gasps> สตีฟพับแล้ว สตีฟเป็นผีเว้ย นี่มันเหมือนผู้หญิง แต่มันเป็นผู้ชาย ดูกล้ามดิ กล้ามแบบเป็นมัดๆเลย <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> ไปกับเครื่องบินอัน อ้าว อยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้ แมปอวกาศหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่เริ่มเกมนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู วู้ นายแจมเราจะได้อาหารมาแบบฟรีๆ นายแจม แล้วก็จะได้อาหารแบบฟรีๆ นายแจม อาหารฟรีต้องทำหมดครับ อ้าวเฮ้ยมาจริงๆอ้าว นึกว่าจะมาจริงๆเลย อ้าวมาจริงๆด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมาทีแรกก็โอ้โหดีเลยนะครับ แต่ดาบไม่ค่อยดี ไหนมีกล่องอีกไหมเนี่ยโอ้ไม่มีกล่องแล้วอ่ะ เฮ้ยมีกล่องแค่นี้เหรอเนี่ย พี่เก่งเขา มีกล่องแค่หนึ่งอันเอง โอ้ย ตูดผมเกือบแหกเนี่ย วิทำไมตัวผมเหมือนมันจะเล็กจัง เอาอ่ะ ตัวสายตานี้ผมจะแพ้แล้วเนี่ย ต้องขุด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 เข้าไปขุดเข้าไป ขุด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 เข้าไปขุดเข้าไป มีหินไหมในแถวนี้มีหินอ๋อนี่มีหินอีก จะเจอแล้วเนี่ย ครับมาต่อกันเลย เก็บเนื้อครับเก็บเนื้อ เก็บบล็อกด้วย ครับอาจจะมีเสียงรบกวนด้วย โทรทัศน์ อะไรวะ เฮ้ย ขอโทษนะครับเพื่อนผมมันก็คือมีโรดิกตูนนั่นเอง ก็คือมีโรดิกตูนนะครับเหมือนเดิมคนเดิมเจ้าเดิม แต่ไม่หล่อเหมือนเดิม ไม่เห็นมีกล่องเลย อ้าว เกือบจะร่วงแล้วครับเมื่อกี้ ไม่เห็นมีกล่องเลย เออเจอแล้วครับ อู้ดีเฮ้ย Oh my god Oh my dad เลยอะ ตื่น ตื่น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  โอ้ my god เลยอะ เมียงน้ำใจ อุ้ยเฮ้ยลอง ขอโทษทีนะครับที่ผมร้องไป มันไม่สุภาพเลย ที่กำลังที่จะขี้ เดี๋ยวจะอุจจาระก็ตาม Oh my god Oh my goodness Oh my goodness เน็ตเน็ตเน็ตช้าจัง ดูครับว่ามันจะกระโดดถึงไหม จิบผมว่าไม่ถึง โอ้ยแหลกแหลกแหลก โปเกมอนโกเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าฮิตมาแรงเจกันจริงกันจัง แต่ผมไม่เล่น ไม่อยากเล่น เอาเฮ้ยดาบไดมอนด์ลืมเอามาได้ไงเนี่ย เฮ้ย ปิกาจู อุ้ย อีกแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ มันไปแล้วอ่ะ จะเจอดู จะเจอดูอ่ะ โดนไหม โดนไหม ธนูลูกธนูไม่ออก โดนไหม ลูกธนูไม่ออกอีกแล้ว โหเห็นคนด้วย ครับโอ้โห อะไรวะเนี่ย ลาดครับผมลาสลาส อุ้ยเรื่องไง มันคงโดนเยอะไปแล้วอะ อ้าวแพ้เลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า แล้วกด Subscribe ให้ผม